เคยรู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องมองอยู่ไหม ไม่ใช่แค่รู้สึกแต่เห็นจริง ๆ นะ ทาเลียอยู่คอนโดชั้น สิบสี่ วิวสวยสุดลูกหูลูกตา ไม่มีตึกบัง ไม่มีต้นไม้สูงพอจะขึ้นมาถึง มีแค่แสงสีของเมืองที่ส่องลอดหน้าต่างเข้ามา นั่นแหละปัญหา มันเริ่มจากแค่การขยับ เหมือนผ้าที่ขยับเองทั้งที่ไม่มีลม แล้วเธอก็เห็นใบหน้าซีดซีดกดแนบกับผ้าม่านจากข้างในกำลังจ้องมองเธออยู่ ทาเลียกระชากผ้าม่านออก ว่างเปล่า ไม่มีอะไรเลย เธอปลอบใจตัวเองว่าคิดมากไปเอง แต่คืนต่อมาผ้าม่านถูกปิดอีกครั้ง ทั้งที่เธอไม่เคยปิดมันเลย คราวนี้ใบหน้าซีดซีดนั่นกำลังยิ้ม สยอง เธอรีบถ่ายรูป แต่พอกลับมาดูในโทรศัพท์ รูปภาพกลับเสีย เป็นแค่สัญญาณรบกวน ขวัญหนีดีฝ่อ เธอตัดสินใจไปนอนที่ห้องนั่งเล่น ตีสามเก้านาที ประตูห้องนอนของเธอค่อยๆ แง้มออก แล้วเสียงแหบพร่าก็กระซิบอย่างน่าสะพรึงกลัวว่า ฉันชอบมากกว่าตอนที่เธอมองมาที่ฉัน เช้าวันต่อมาผ้าม่านเปิดไปด้วยรอยมือเปื้อนเลือด และหน้าต่างก็เปิดอ้าจากภายนอก ตอนนี้ทาเลียย้ายไปอยู่โรงแรมแล้ว แต่บางครั้งเวลาผ้าม่านขยับ เธอก็ยังเห็นเขายิ้มอยู่ แค่รอให้ถูกมองเห็นอีกครั้งเท่านั้น คุณล่ะ กล้าหันกลับไปมองผ้าม่านที่บ้านบ้างไหม ลองคอมเมนต์บอกหน่อยว่าเคยเจอเรื่องน่าขนลุกแบบไหนกันบ้าง อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม จะได้ไม่พลาดเรื่องหลอนๆ ที่จะทำให้คุณนอนไม่หลับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า เบรือ